เมื่อกี้นี่แหละ
ไม่เป็นเลขเก้านะ
ฮะ
เลขเก้า
เก้าอะไรเขียนดีๆดีเนี่ยอยู่
โอเคโอเคไปก็ได้
เขียนใหม่เตรียมใหม่สิคนหล่ออย่าไก่เคียค่ะให้ฉันไก่เคียพอ
โอเคอ่านออกไหม
โอเค อยู่ตั้มภูเก้าเก้าเอ็ม
ใช่ประมาณนั้นก็ได้
ใช่ไหมถูกนะ
ไม่ใช่เขาปลูกเก้าเอ็ม
เออน่าเออน่าบางที happy birthday วันเกิดฉันหน่อยค่ะเดือนนี้วันเกิดฉันค่ะ
โอเคประมาณ นั้น โอเคพี่ชื่ออะไร
โดมี่อายุเท่าไหร่
อายุ ยี่สิบสอง
อุ้ยเท่ากันเกิดปีเกิดเดือนอะไร
จริงเหรอ เกิดเดือนตุลา
อุ้ยน้องเป็นน้องฉันสิถ้ายี่สิบสองอะยี่สิบสองต้องรุ่นเรา
บอกให้ใส่ส่งสายตา
เกิดสี่สี่ใช่ไหมสี่
ใช่
อ๋อนี่ไงหัวรอบเดียวกันไงหัวรอบ
โอเคประมาณนั้น
อืมใช่
ก็ Happy Birthday Happy Birthday โดมี่นะครับขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้งานปังๆแล้วก็ขอให้การงานทุกอย่างเนี่ยราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับก็อีกอย่างขอให้แบบว่าเงินเยอะ
เจม
ไหลมาเทมาด้วย Happy Birthday ครับบ๊ายบาย
เอออ๋อเกิดวันพุธอายุยี่สิบสองเหมือนกันใช่ไหม
ยี่สิบสองเหมือนกันใช่ป่ะเนาะ
เกิดเดือนอะไร
กัน
เดือนกรกฎาคม
กรกฎาสี่สี่ เฮ้ยมันก็ต้องยี่สิบสามสิ
เออยี่สิบสามแล้วใช่
เกิดวันอะไรวันจันทร์อังคารพุธ วัน
วันอาทิตย์ครับ
อุ้ยสแมนแตนแก่กว่าจะแค่ปีเดียวเองวันนี้คือรอบเดียวกันนี่เธอคนละรอบ
อ่า กำลังใจมาให้
Happy birthday ก่อนจ้ายายเจม
Happy Birthday อ่ะ
ตรงนี้ไฟมันเข้าอ่ะไฟไฟข้างหน้า
ใช่ไหมไฟมันแบบเรายืนตรงนี้ไหม
ยืนตรงเนี้ยเขายืนตรงนี้กันคุณมาอยู่ตรงนี้คุณจะมาสิ่งอะไรตรงนี้เออตรงนี้แหละตรงนี้ไฟ
มา Happy Birthday
เพราะว่าเดือนนี้เดือนเกิดฉันค่ะ
อ่านี่ชื่ออะไรนะ
โดมี่เอ้าลืมอีกแล้ว
โดมี่เอาขอโทษขอโทษขอโทษ
คือฉันก็ดูเธอนะ
อ่า อ่าขอให้อ่าเดือนนี้เดือนเกิดของคุณโดมี่นะครับขอให้คุณโดมี่สุขภาพแข็งแรงนะฮะแล้วก็อยู่เป็นแรง
อืม
support ของเราด้วยนะฮะ
นี่กำลังจะโยกย้ายตำแหน่งอยู่เลยตอนนี้เดือนนี้คือแบบไม่ไหวที่เก่ามากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะไปเคลียร์ที่ใหม่อยู่นะ
อ่าไงก็ขอ
เพราะว่าไม่ใช่ที่เก่าไม่ดีนะแต่วันขายแล้วเหนื่อยมากแล้วเสียงคือเสียงฉันไปมาก
อ่า
สองเดือนคือฉันไปหมดแล้ว
ครับผม
คือเดือนนี้คือทำทำการกุศลมาก
ได้เลย
เอ็ม วี พี มากเลย
การกุศลเนาะโอเค
เออ
ไงก็ขอให้เดือนนี้แล้วก็ทุกๆเดือนแล้วก็ทุกๆปีขอให้คุณโดมี่
อืม
เจอแต่สิ่งที่ดีๆครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังครับ
อืมก็แล้วก็สิ้นเดือนนี้ก็จะไปสอบสอบนักจัดการงานทั่วไปอยู่เนี่ยไปสอบตรงเนี้ยสวนสุนันท์เขาแจ้งมาแล้ว
อ๋อได้เลยไงก็ขอให้คุณโดมี่สอบติดนะฮะผม
จะได้ไปติดนี่ยังเอาหนังสือมาอ่านอยู่เลย
เหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะแล้วเนาะ
อ่ะ
ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง
บ๊ายบาย แหก่อน
อ่ะ
ทำธีมแต่งหน้าอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะกลับไปดูธีมแต่ที่มันทำแดงๆไอ้ที่เราลิปติกใช่ป่ะเบื้องหลังมันใช้ลิปติกใช่ไหม
ใช่ ใช่เบื้องหลังลิปสติกแล้วก็แต่งเองแต่งไม่ค่อยเก่ง
นี่ทำกับเขาเปล่าทำกับเขาเปล่าลิปติก
ทำอะไร
คริสโตก makeup คริสโตก
ถ้าเออไม่ได้ทำแต่ว่ามี plan อยู่
ทำเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวมันหมดอายุ
เดี๋ยวรอเลยนี่ คู่เพื่อนผม
ใช่คู่กัน
ไม่จริงเดี๋ยวเดี๋ยวกว่าเดี๋ยวแคมเปญมันหมดแล้วผมแล้วมันก็หลุด
ไม่หมดแต่มันมีอีก
ไม่จริงๆต้องทำเพราะว่าสมัยนี้ผู้ชายก็ทำกันหมดเลยแต่ฉันทำไม่ได้เพราะว่าฉันขีดลิปสติกไม่เป็น
โอเคได้
ขีดลิปสติกไม่เป็น
ประมาณนั้นโอเค
ทำเธอถ้าเธอเธอทำเจมเจมเขาทำแล้วเธอต้องทำ
โอเคโอเค
เจมทำเธอต้องทำ
โอเค Happy Birthday โดมี่นะครับไปเจอกันนะ
แหมแหมเนี่ยเบี่ยงบายเบี่ยงบายเบี่ยงเขาทำ
ไม่เพียงยังไงเอาถามจริงๆครับรอดูรอดู
บายเบี่ยง ทำต้องทำเขาทำแล้วนะข้างบ้านเนี่ยนะเขายิ้มแป้นแล้ว
จะทำให้ดู
คอไห่จริงนี้
เนี่ยจริง
พี่ว่าทำไหมเอาเฮ้ยไม่ได้พี่ว่าผู้หญิงไม่ได้ว่ะได้ไหม
อันนี้อิจฉา
ไอ้ที่เขาแต่งหน้าเอาลิปสติกมาฉีกมาฉีกอ่ะเอามาเอามาเขียนหน้าแล้วมาเขียนเป็นรอยอ่ะรอยแดงๆอ่ะ
แต่ฉันชอบซึม
เหรอ
ใช่อันนี้น้องเซาซึมอันนี้อิจฉา
น่ารักมาก
พี่จ๋าอ๋อไปกดตู้ตรงนี้มาใช่ไหมบอกมาตู้ตรงนี้กด
ได้มาจาก
อ๋อพี่เอเขาซื้อให้อ๋อมาม่าเขาซื้อให้ ไม่มันจะมีตู้ เนี่ยไม้ที แท็กก่อน เพลงอะไร เอ็กโอ
เออไปก็นี่
ไม่ต้องบอกว่าอยู่อยู่จนแบบคนสุดท้ายของจริง
อุ้ยแรงเนาะ แรงเลยเนาะ
เขาไปหมดแล้วแต่ว่าคุณยังอยู่
เพราะแบบว่าอะไรนะ กลับแล้วเหรอ
ใช่ต้องกลับแล้วเพราะว่า
เอาเขามาตั้งแต่บ่ายเนาะแม่ เขามาตั้งแต่กี่โมงนะ
มาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงกว่า
เนี่ย
กับเที่ยง
รอนาน
ฉันมาถึงประมาณบ่ายโมง
นั่นแหละเขาสร้าง เขาเรียกสร้างความอดทนให้เรา
เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ได้ได้
Happy Birthday ฉันก่อนจ้าเดือนนี้
ขอบคุณ ฮะ
Happy Birthday ฉันไง
มันอัดไปแล้วไง
อ๋อลืมเหรอจริงเหรอ
ใช
ต่อนไหนพูดมา
จำไม่ได้ว่าตอนไหนแต่มันมีสองครั้งที่แล้วที่คุณเจอผมมาแล้วผมอัดไปแล้ว
ไม่เจอ
แต่บูมขนาดนั้นไม่เข้าหน้าไปเลยล่ะ
ยายแต้มอย่าแกล้งน้องเขาอย่าแกล้งพี่เขา
อ่ะ
Happy Birthday ฉันก่อนเร็ว
Happy Birthday นะครับขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีแล้วก็สมหวังนะครับแล้วก็อ่าทำงานก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมาครับแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างก็ มาหากันได้นะครับ
แคสบ่อยๆจบ
มีงานบ่อยๆค่ะก่อนที่ใช้คนอื่นจะมาหา
บ๊ายบายครับ
เออ
ชวนเขาไปด้วยสิ บูยังไม่รู้เลยร้านไหน
มีร้านแนะนำไหมชาบู
โอ้ยยี่แปดผมมีเรียนอ่ะมีอีเวนท์ที่มอ
งั้นก็ค่อยกินสามเอ็ด
นี่ใครกินยากินยากินยาตัวไหนทำไมตัวเล็กจัง
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนคนยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองไง
ไม่ค่อย ไม่ค่อยกินข้าวอ่ะ
อ้าวกินข้าวมันต้องกินอยู่แล้วค่ะ ตีตัวเล็กมาก
ตัวเล็กไหมอะ ใช่ไหม
แบบตัวนิดเดียวอ่ะนึกว่าแบบ เออ
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
เฮ้ยเท่ากันเลยนี่
ใช่ไหมเท่ากันเท่ากับเท่ากัน
ไม่คือปกติคนยี่สิบห้ายี่สิบหกเออมันจะตัวใหญ่กว่านี้นิดนึงนี่แบบตัวเท่านี้ตัวเล็กมาก
หน้าได้อยู่ไหมหน้าหน้า
ได้เอออายุน้อยอายุแบบไม่ใช่ยี่สิบหกอ่ะถ้าแบบเมื่อกี้นึกว่าสิบหก
อ๋อ
สิบหกอ่ะนี่สิบหกตัวเท่านี้เยอะปกติสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเงี้ยอายุเท่านี้แบบไม่เชื่อว่ายี่สิบหก เฮ้ยยกลบอายุเธอไปหายไปเยอะเลยนะ หายไปเยอะ
เกรงใจสามีที่บ้าน
เกรงใจสามีที่บ้านบ้างก็ได้นะ วันไหนนะจันทร์อังคารพุธพฤหัส
เกิดวันจันทร์ค่ะ
ว้าว
ทำไมอ่ะ
มาทีเจอคนเกิดวันจันทร์ไงนานทีเจอมีส่วนใหญ่ไม่อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ ปีเลยนะ
ปีเสือปีขาล
ปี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 
ปีปีเกิด
ปีสี่ห้าปีเป็นเล็บสี่สี่
อ๋อสองห้าสี่หนึ่ง
ว้าวสองห้าสี่หนึ่งวันวันที่แบบวันที่ยี่สิบเท่าไหร่อะ
วันที่สามอ่ะ
สามเดือน
สามสิงหาครับ
โอ้ย เฮ้ยเดือนเดียวกันเกิดเดือนเดียวกันเลยนี่ก็เกิดสิงหาเหมือนกัน
วันที่อะไร
ยี่สิบแปด อีกอีกประมาณสองอาทิตย์
เพิ่งผ่านมา สาม
เพิ่งผ่านมานี่ก็กำลังจะเพิ่งผ่านมานี่ก็กำลังจะมาถึง จริงๆฉันจะยิ่งจะยี่สิบสองแล้ว
ครบรอบเท่าไหร่
ครบรอบยี่สิบสองปี
จริงเหรอ
ใช่
Happy Birthday ล่วงหน้าค่ะ
ใช่ happy birthday เหมือนกัน happy birthday เต happy birthday เหมือนกันเฮ้ยคือแบบสิงหาเนี่ยเป็นคนเพิ่งผ่านเกิดไวไวมาก จริงนึกว่าแบบเอ้ยเกิดนะเกิดแบบเดือนที่แล้วหรือเดือนก่อนอย่างเงี้ยโอ้เพิ่งเกิดเอง
เดือนนี้เลย
โอ้โหเป็นคนที่แบบไวจริงๆแอบเดี๋ยวพอวันเกิดฉันเสร็จใช่ไหมอีกสามวันฉันต้องไปสอบบรรจุข้าราชการต่อ สอบตรงเนี้ยตรงไหนวะ
เก่งมาก
ไม่สอบราชการงานทั่วไปแล้วไปสอบกรุงเทพแล้วคนสอบแข่งเยอะมาก เนี่ยเดี๋ยวเสร็จงานเธอเดี๋ยวฉันต้องกลับไปอ่านหนังสือต่อเนี่ย
ขยัน มาตั้งแต่เช้า
ไม่ขยันไม่ได้ช่วงนี้เวลาชั่วโมงบินน้อยต้องเพิ่มชั่วโมงบินก่อน อืมหมดเวลากับเธอฉันต้องไปทำชั่วโมงบินเพิ่ม สู้ๆนะ อืม เนี่ยคนสุดท้ายของฉัน โอ้ยสามคนกินข้าว
ตี
ตีไง
เทล
ติ๋วเทล
หรือเทลหรือเทล
ตีเทล
Retail คนเอเขาก็เลยบอกน้องคน
ลงรูปบ้างไหมเนี่ยเทล
ลงรูปบ้างนะ
ได้ค่ะ
ไม่ลงรูปที่จะทุบ
<laughs>
แล้วมอแค่สุดท้ายเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
นี่เขาว่ามาตั้งแต่บ่ายแสดงว่ามามาแบบคิวท้ายๆเลย อืม
ใช่มามาถึงตอนบ่ายโมง
โอ้แสดงว่ามาใกล้ๆกันนี่ก็มาประมาณบ่ายโมงเพราะว่านั่งรถรถมาลงคลองเตยประมาณเที่ยงเที่ยงสิบห้าแล้วก็นั่งสี่เจ็ดมา
เฮ้ยมีคนอันนี้อยู่
โซนสี่เจ็ดกว่าจะออกนานอยู่กินข้าวรอบนรถเพราะไม่ได้กินเลยกินข้าวรอบนรถเลย
กินข้าวบนรถเลยอะค่ะ
ก็รถมันยังไม่ออกอ่ะก็ต้องกินข้าวรอบนรถอ่ะดีนะมันเป็นรถรถ <coughs> กินข้าวรอ ไม่ เออ ห้านาทีเหรอ เออเดี๋ยวเราก็ไปแล้วแหละนี่ก็จะไปกินข้าวใช่ไหมนี่ก็คงต้องกลับบ้านแล้วเหรอ ต้องโห บ๊ายบายเทลรีเทลเดี๋ยวจะไปกินข้าวใช่ไหม